ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยายนั่งเครียด
เฮ้ยยายสวัสดีครับ เราให้อะไรอยู่อ่ะ ยายเราให้อะไรอยู่ กูไปข่มขืนมึงหรือเปล่าเนี่ยไอสัตว์เฮ้ยยาย
แม่
สัตว์มึงเป็นไรวะ
นะแม่
จะหาแม่ มึงอายุเท่าไหร่แล้วสองขวบครึ่งแล้วมึงยังร้องไห้หาแม่อีกเหรอ
แม่ แม่
ไอ้ยายยายยายดียาย ยายลองเครียดอะไรครับ ยายเครียดเรื่องอะไรยายยายเครียดเรื่องอะไรอยู่อ่ะ ไอ้ยาย เรื่องอะไรอยู่ยายเครียด ไปแล้วยายกู ยายเครียดเรื่องอะไรอยู่
แม่
ยายเครียดเรื่องอะไรอยู่ แม่ตาย แม่ติดอยู่ในชักโครก เดี๋ยวพอตาย
หนู หนูรู้จักไอ้นี่หรือเปล่า
อะไรอ่ะ อ่ะ
หนูเห็นแล้วใช่ไหมมันแบบมันบ้า น่ากลัวมาก
เห็นแล้ว วิดีโอมันเกรียนมากเลยยาย
ยาแบบ
แล้ว
แบบ โอ้เซ็กซี่มากเลยอะแบบ หมา
ยาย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 ไม่ใช่ยูรินะยายจะไปทำกับเขายาย
หมายายเป็นเกย์
ยายเป็นเกย์ ยายไม่ใช่ผู้ชายนะยายไอ้สัสสรุปยายเครียดเรื่องเพลงนี้ เหลืออะไร
หมายมันเชื่อมโยงกันเนี่ย
กับบอลยายเครียดเรื่องบอล
รู้ได้ไง ได้ไง
กูเดาไงไอ้สัตว์กูเก่งกู
ครับ มันเป็นสิ่งที่ น่ากลัวมากๆอร่อย
เลยนะอยากกินอะไรอยู่อ่ะ
มาก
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 มาก ต้องเอา
ใช่แล้วต้องออกเสียงว่ามาก
มากแล้วใครเรียกว่ามาก
แม่กู
แม่มึงแม่มึงเป็นคนที่ไหนอะยาย
ตอนนี้กูกับยะลาไปแล้ว
กับยะลา ยะลา University เหรอ
ใช่แล้วเก็บถูก
เกือบถูกเยอะ เป็น
เวลาเบตง
ยะลาเป็นตัว พ่อมึงเป็นคนที่ไหนอะ
เซเว่น
เซเว่น
ค่าตัวอยู่ขายกะหรี่ปั๊บ
พ่อมึงกะเหรี่ย
ครับ
ยาย ยายไม่เสียชาติเกิดมากเลยพ่อเป็นกะหรี่เกิดที่เซเว่น แล้วนอนที่ไหนอ่ะหน้าประตูเซเว่นเหรอ
ฮะ
พ่อมึงนอนที่ไหนหน้าประตูเซเว่นเหรอยาย
แม่
ฮะ
พ่อไม่ใช่หมาพ่อเป็นคน
แล้วเขานอนที่ไหนอ่ะ เอ๊ะ
นอน นอน
นอนไหนอ่ะเซเว่นมีห้องนอนด้วยเหรอ
นอนบนถนน
บนถนน ไม่
กลางสี่แยกไฟแดง
รถไม่เหยียบอ่ะยาย
เขามีทักษะที่สุดยอดหลบได้ทุกนัด
ว้าว พ่อเป็นอะไรอ่ะตกลง
เป็นนักดับเพลิง
อ่ะไหนบอกว่าเป็นกะหรี่ไง
อาชีพหลักเขาเป็นกะหรี่ อาชีพย่อยเยอะ
ไม่ยกเอาไปเข้าเรื่องต่อยายเครียดเรื่องอะไรเรื่องบอล
บอล
ทำไมอ่ะยายยายแทงบอลแพ้
ยายผิดหวังกับทีมที่ยายเชียร์ลงทุนเงินมาเกือบสองบาทห้าสิบสตางค์แบบ มันมัน
ไม่คุ้ม
ชาตินี้หามาได้ทุกอย่างเลย
ยายเดี๋ยวก่อนเนี่ยยายทำอาชีพอะไร แทงบอล
ไม่ใช่
ขายเฮา
ไม่ใช่
กะหรี่มันพ่อมึง
ไม่ใช่
แล้วทำงานอะไร ขาย
ค้าขายยาบ้า
มึงหนีตำรวจทันเหรอ
ยายมีทักษะเหมือนพ่อ ทันอยู่แล้ว
ทันอยู่เลย แล้วมึงก็เอาเงินที่ได้จากยาบ้านี้ไปไปแทงบอลแล้วก็แพ้ใช่ไหม
ไม่ใช่เอาเงินที่ได้จากไปเตะตุดมาแถวบ้านเจ้าของมันก็ให้เงิน
ไอ้มึงต้องให้เงินที่เจ้าของไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เจ้าของก็เกลียดมันเขาเราก็บอกเขาทำมันให้มันเจ็บได้มันจะเขาจะให้เงินห้าบาท
ห้าบาทแล้วมึงเอาเงินสองบาทไปให้เขา
อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบอลที่มึงแทงอ่ะ
ไม่ได้ให้เขา เราเอามาจากเขา
ไหนมึงบอกว่ามึงขายยาบ้าไง
ก็ขายด้วยส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้กำไรเลยสักบาท
เขาหลอกใช่ไหมจากยาบ้านี่ห้าร้อยสามเออ
ไม่เขาขโมย เราจะเอาจะไปให้ลูกค้าคนหนึ่งอีกลูกค้าคนหนึ่งมันคงขโมย
ใครขโมยอ่ะ
มากระเทยมากระทามากระตาเลย
ไอ้สัสแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบอลนะตกลงไอ้เหี้ย
มันเกี่ยวตรงประเด็นจะเข้าประเด็นเลยนะมันนั่นนะ ทีมที่ยายแทงเป็นทีมที่แบบรวมแต่คนเก่งๆอืม
คนเก่งๆ ทีมอะไรอ่ะ
แบบเก่ง
เอาทีมที่คนรู้จักนะยายไม่ใช่ทีมกระเทยแถวบ้านยายนะ
ไม่นะมันเป็นทีมที่ใครๆก็รู้จักนะ
ทีม
อืมอืม
เอาคนรู้จักกันยาย
อืมไม่เอา
เอาแถวหมู่บ้านยายผมไม่รู้จักกัน
นี่นี่ไม่รู้จักแน่นอน
อะไร
ซุปเปอร์บอย
กูไม่รู้จักว่ะไอ้เหี้ย
ใครไม่รู้จักนะ โง่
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 โง่เลยเหรอ
โง่อย่างเดียว
มึงด่ากูโง่
ไม่ได้ด่า
กูไม่รู้จักนะ
แค่ชม
ชม แล้วนี่ยายเนี่ยยายยายกินเป๊ปซี่ดูบอลด้วยเหรอ
อืมในนี้มันวิทยุบอกเป๊ปซี่กินได้ด้วยฟังในทาง
จริงเหรอ
อร่อยนะ
ลองกินดูดิ
ไม่ใช่น้ำเลยโอ้มีแต่อะไรเนี่ยอะไร
น้ำหมด
แกะก็ไม่ได้อะไรของมันไม่รู้จริง เอ๊ะ
เออยายเงียบทำไม
อะไรนะ
ไม่ผมรู้สึกว่านะยายผมจะเล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผมอะ คือผมก็เคยดูบอลนะ แต่ผมไม่ชอบเลยผมว่านะ ผมก็เลยไม่ผมชอบไปแหละตอนเด็กๆผมดูบอลแล้วผมก็รู้สึกมีอารมณ์อยากเล่นบอลขึ้นมา
เงียบ เงียบเงียบเงียบ
วะ ทำไมต้องเงียบ ทำไมยายเออขัดเงียบแล้ว
เงียบก่อนนะ
เยอะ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  มีเรื่องอะไรยาย
สองเรื่องเจ้าอ่ะมันคงจะเป็นเรื่องที่กระจอกมาก
ไม่ได้ยินยายดังๆหน่อยดิ
ฮะ
ไม่ได้ยิน
ฮะ
เอองั้นยายพูดต่อเอาดังๆเลยยายผมผมผมเป็นคนหูระเบิดอ่ะ
มันมันยายอ่ะ มันมีเรื่องที่สนุกกว่านี้นะ
เรื่องอะไร
ฟังให้ดี
เออเออครับ
ฟัง
เออเบาไปไหม
ฟัง
เออ
ไม่มีอะไร เรื่อง อ่ะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยว
ยายไปแข่งบอลเนี่ย
ตอนที่ยายไปแข่งบอล รู้เรื่องยังไม่ไปแข่งบอลเมื่อกี้
กูว่ายายต้องจะต้องไปเคยแข่งบอลนะเพราะยายเคยใส่เสื้อบอลเนี่ยใช่ไหมฮะ
มาฮะเก่งมากเลย
กูทายถูกใช่ไหมไรสัตว์
แต่ก่อนนะยายเก่งขั้นเทพนะฟุตบอลยิง เป็นตัวแทนระดับโลกแล้ว นี่แต่ก่อนยายเป็นกองหลัง
หลัง
ให้ทีมชาติเม็กซิโก
ฉันไม่ซิโกเลยมึง
อ๋อเก่งนะยายเก่ง
เก่งเหรอ
เชื่อไหม
เออเชื่อเชื่อก็ได้เออกูเชื่อก็ได้
ยายก็แข่งบอล ที่สเปนอยู่
อู้ที่สเปน
สเปนนี่
เออสเปน้
โอ ร้อย
เลย
ตอนนั้นแหละยายไปแข่ง
โดน
อะไร
โดนสไลด์ใช่ไหม
อืมไม่โดนยายมีทักษะของพ่อหลบได้
ขาหัก อ๋อลืมไปมีภาษาของพ่อ
ยายวิ่ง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 แต่นั้นแหละ เพื่อนยายอะเป็นเพื่อนรักเลยในวงการฟุตบอล
ทรยศยายด้วยการเตะยาย่
ไม่ใช ไอ้นี่นี่อะไรเนี่ยอุบาทอุบาทพ่อแม่ไม่ต้องซ้อม อ้าว
เจ็บหัวแล้วยายยายเจ็บหัวกูทำไมอ่ะไอสัตว์
ยายยายสัตว์ยายเป็นคนนะ
คนเหรอ
อืม
กูนึกว่ามึงเป็นสัตว์นะยาย
อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องอืมไม่นี่ลามปลาไม่หมดอ่าเดี๋ยวเตะหน้าก้านคอพับ
เขาเรียกเหรอ
อยากกินเปล่าคอนพับ
ผมแค้นยายมานานนะ ยายพูดนี้อะไรเนี่ย
อยากจะชกกับยาย
อยากดิ จะเอาเหรอ
ยอมแพ้ ยายยอมแพ้แล้วยายแก่ยังมาทารุณยาย
โอเค
เขาเรื่องเขาเรื่อง
ก็เลี้ยงก็เลี้ยง
เพื่อนยายสนิทกันมากวิ่ง ไปโดนคนอื่นสไลด์
โดนใครอื่นแล้วสไลด์
หัว ไม่ วิ่งด้วยความเร็วสูง
สไลด์คนอื่นจากนั้นอะไรต่อยาย
พอจังหวะนั้นนะนะคุณยายต้องเขาเลยยิงให้เข้าโกลตัวเองไง เดี๋ยวอยู่ดี ทีมยายเองกับประตูก็เข้าไปเตะก้านคอ
กันคอยายหรือเพื่อนยาย
เพื่อนยายแบบมันต้องมันรู้มันต้องยิงเข้าโกลนี่เลยมันเป็นสักแล้ว
เป็นคนโรคจิตที่อยากเตะกัวตัวเองไงประมาณนั้นใช่ไหม
แล้วมันก็เกือบตายคอหัก
คอหัก
กระดูกคอ
กระดูกคอ
หักไป
หักไป
สองท่อน
สองท่อนกับอีกสองซี่
ไม่ สองท่อนอย่างเดียวก็ได้แล้วกระดูกสันหลัง
สองท่อน กระดูก
กระทบกับพื้น
กระทบกับพื้น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แล้วตูดอ่ะเป็นไรบ้างเป็นไรมากเปล่า
ตูดหัก
ตูดหัก กี่ซี่
อืมตูด อืมตูดมันมีแท่งเดียว
สองซี่ครึ่ง
อืมเกือบถึงสองสี่ครึ่ง
เกือบถึงสองซี่ครึ่ง
ตอนนั้นเองนะ ยายทนไม่ไหวปี๊ดแตกรุ่นยายโดน อะไรพี่ อุ้ยกระต่ายมา
ไม่ไม่ไม่ต่อไม่ต่อ
โอ้
กระต่ายเหรอ
ยายพับเลย
เฮ้ยกระต่ายไอ้สัตว์กระต่าย ยาย
ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อ
ยายเป็นไรมา ยาย
โอ๊ย ยายเจ็บเหลือเกิน
เออยายเป็นไรเนี่ย
อุ้ยกระต่ายมากระต่ายมาทำไงดีโอ้
ให้เป็นตีมันเหรอไอ้โอ้ยยายเดินยายอีกแล้ว ยายไม่ได้ผมจัดการกระต่ายแล้วยายยายไปนั่ง
โอ้ย โอ้ยหนักมากเลยยายอัดตูดยายแล้วยายเป็นผู้หญิง
ไอ้สัตว์ เดี๋ยววันนึงกูขอไปจัดการกระต่ายก่อนไอ้เหี้ย
เข้าร้านไปไหนนี่นั่น อ้าวอ้าวอ้าว อะไร
เอาไม่เอาไม้เท้าให้ยายนะยาย
เออนี่มันไม่เท้ายายนี่วะไอ้เกือบไปจู
อะไรของมึงอ่ะ
ยายก็เตือนยาย ไหน
ตกลงเพื่อนยายตายเนี่ยสรุปง่ายๆ
ไม่ตายเกือบได้นะเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอาการสาหัสตอนนี้ยังไม่ตื่นขึ้นมาเลย
ยังไม่ตื่นเลยเหรอกี่ปีแล้วนี่
สองวันครึ่ง
สองวันครึ่งมึงเคยมึงแข่งมากี่วันแล้วเนี่ยไอสัตว์
เออ เพิ่งแข่งเมื่อปีที่แล้ว
แข่งเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นเพื่อนยายยังไม่สลบเดี๋ยวมาโดนรถชนอีกทีหลัง
นี่มึงแข่งตั้งปีหนึ่งแล้วก็อีกสองวันเพื่อนมึงเจ็บ
อืมแข่งเมื่อปีที่แล้วแล้วพอเมื่อเมื่อลืนน่ะนะเพื่อนยายไปถูกรถชนอีกก็เลยสลบ แล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกตลอดกาล
อุ้ยยายช่างเป็นเรื่องที่ดีมากเลยของขอตบมือให้ยายหน่อย
เออวันนี้ยังไม่จบนะฮะน่าต้องต้องจบนะ
เอายังไม่จบ ยังไม่จบอีกเหรอ
มาจากนั้นยายปี๊แตกนะยายเข้าไปกินลังกากระโดดก้านคอกรรมการเลยมันก็หามันให้ใบแดงกับ เออ
ยุง
เออ
ออกเลือดเลยยายยุง
นั้นนะอ๋อนี่เลือดมันเนี่ย
ยุง เออนี่ยาย
มันตบหัวตบหัว
ไอสัตว์นี่ยุงอ่ะไม่เห็นยุงอ่ะ
อ๋อ
เหี้ยขอโทษนะยายขอโทษนะยาย
ยายเจ็บนะ
ยุงจริงๆยาย แล้วไงต่อ
แล้วกรรมการมันก็ด่ายาย บอกยายไปก้านคอกรรมการเขาติดใบเหลืองสอง
กินจะกิน
ยี่สิบห้าใบ
ว่า ใบเหลือยี่สิบห้าใบมึงไม่ใบแดงแล้วเหรอไอ้เหี้ย
อืมให้ใบเด็กส่งใบเลขเร็ว อ่ะนี่อย่างนั้นนะ แล้วยายก็ลาออกจากสมาคมอีกตลอดกาล
ดีมากเลยยาย
แขวนรองเท้า
ตบมือตบมือให้ยาย
อ่ะ ตบมือให้ยายเร็ว ยายแล้วครับ ติดตามผลงานต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม ตะเล็ด ยายนั่งเครียด